ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ามื้อนี้พิมพ์กะมาเก็บเห็ดเผิ่งหวานอีกแล้วจ้า มาลุ้นกันว่าสิได้บ่เนาะจ้า ไปเลยจ้า ว้าย มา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  ผู้นาผู้นาสุบรูปสับลาบไปไว้
เดี๋ยวจะฝึกเด้อค่ะวะ
ระวังเหยียบเนี่ยหนนะทั้งเทิงนั่น
โอ้ย
เอามาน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 เอาเอาพุ่น เอา
ใส่วะมันก็ตายดิอีนี่
เดี๋ยวทั้งหลังน่ะเห็นอย่าระวังเหยียบยังวะ เอาสองดอกใช่
ดอกนึงข้างล่าง
เอาเก็บตรงนี้ก่อน เออมา เอออันเดียวเอาเก็บเลยนะขามันน่ะแสบๆเจ้ามาขา
ต้องเอาลึกๆใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราตัดเว้ยมันสิมุน
เอาวางไว้ก่อนเนาะ
เออกองไว้ก่อน
ค่อยเองค่อยคือผู้เชี่ยวชาญ
มันหมานมันหมานตัดขายายมัด
เอาอันนี้ไหมนี่ มึงถ่ายอันนี้อันนี้
ถ่ายถ่ายถ่าย
อันใหญ่อยู่นี่
สวยงามสวยงาม เลือดจะแม่นแตนย่ายปาดเพอร์เฟกเอา เอาหมานหมานหมานหมูแรกเจ้าดอกนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า 10ปาด ปาดปาดปาดมึงเนี่ย มันหัก โอ้สุดยอดสวยงาม สวยงาม มามามา เอาเก็บมันมัน
ไหนตัวไหน
อยู่ข้างหน้าพี่มัด
ป้าดพี่มัดดูดิ
น่าเห็นแล้ว
โอ้เลิศ
ตายสวยอ่ะดอก
พี่มัดเจ้าแกะตัดขาป่ะ
กูตัดตั้งแต่เสร็จกูมาเห็น
อุ้ยเสียดายเถอะพิมพ์
โอ้ยยังได้อยู่ยังสวยอยู่
เออ
เอาทับเฮ็ดแล้วไม่ไงมัด
บ่เห็นอยู่
เอาติไปบ่เห็นอันนั้น
อุ้ย
ใช่ยายมัดกำลังเห็น
มึงเห็นบ่
เห็น
แล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
กูเพิ่งเห็น
ปาด สวยงาม ระวังหักจกลงไปอุ้ย สวยงาม
ก่อนสีสวยเกิด คำหนึ่งเขาก็เอา
สวย
นี่ฉันเป็นคนเก็บนะยะ
เลิศ
ดูด้วยว่าฉันเป็นคนเก็บนี่
เก็บเราตัดขา
เอ้ย
เก็บเราตัดขา
กูไม่ใช่ว่าตัดขากูเก็บอย่างเดียว
พิมพ์ไอ้แค่
เลิศ
อันเก็บเราปกปกอัน
ปกไปบ่
ที่เธอเก็บนะ
กบหูมัน
มันจะเกิด
เป็นเสื้อมัน
เอากูเฮ็ดใหญ่พูดว่านี่กูสิโปกไว้ก่อนแล้วสิด่ากู
กูไม่ได้ด่า
ที่สอง
ผู้ใดพ่อกูได้สู้
อุ้ยนั่นเห็นบ่
โอ้ย หัวหักบอกว่าค่อย
ฉันเจอ
ๆปาดงามแฮง
ดอกนี่แบบงามแฮง
สวยงามมาก
ตายกูต้องเอาลึกๆเนาะกูบ่กล้า
เบิ้งเบิ้ง
โอ้ยกูเฮ็ด
งัดโค้นๆบ่หมายถึงเอามืออะงัดเลย
เอองัดแล้วอุ้ย
มันเลิกโพดเบิ้ง
พิมพ์มาสวยมาก
นี่ ปาดยายแก อุ้ยเบิ่งไง
สวย
กระลอก กระลอกมันแกมาแหนเอาขามัน
พิมพ์เอาอยู่เนี่ย อุ้ยพิมพ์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 
โอ้ย ปาดเบิ่ง เอาสวยงามยาย เออเลิศ มึงเนี่ย อันกระลอกกระกัดหัวซักหัวขวมเบิด กระลอกกระแหลกมึงเนี่ย หัวขาดพี่น้องสวยงาม สวยงาม อีกหนึ่งดอกนี่จ้า อึ๊บ ปาดหัก หักเลือกแห้ง ปาด เพอร์เฟก ขามกระลอกกิน <laughs> ยังแต่หัวโอ้ยกระลอกเลย
ตาขามันแสบได้
พี่น้อง
โอ้กูบ่เห็นกูเสียบ่กูย่าง
คอยก็บ่เห็น
เอาจริง
กูก็ย่างสิกูบ่เห็น
อุ้ยอันนี้ก็สวยมากอะ
สวยมากขาแบบอวบๆเลยอ่ะ
พี่พิมพ์ ตายวันนี้กูทำไมตานั้นจังวะ
มาแม่ยายมาเอาไหม
มันมืด
มันเป็นปลาที่เขาบ่เคยเห็นน้ำอ่ะ
แมน
เขาตื่นปลาน้ำ
ปาด
จะมาเก็บเอายาให้มาเก็บ
ยายมัดมามา
อุ้ยได้ดอกนึงเนี่ย
แถว
ไปเอา
อุ้ยนี่ไง
นี้ชุก
ดอกง่ายไปเอาดอกง่าย
เห็นหัวเห็นหัวมึงเอาหัวนำเด้อ
เออ จะไปเอาดอกง่าย
เอายายมัดมาเก็บดอกนี้
มาได้แบบมา
ปาดมาเด้อควันเอ้ย ขาใหญ่มาก
โอ้ตาย
เลิกๆ
อุ้ยเห็นอีกแล้วพิมพ์
เอาโชว์หน่อยพี่มัด
พิมพ์
อุ
นี่ค่ะ
มาพิมพ์
้ย
ว้า
พิมพ์
ปาดตะปุตะปิแต่สวยงาม
ไม่ ยายมัด มาดู
ปาด
กูสิเป็นวิ่นน้ำ
เอา
เลิกๆย่ายเลิกๆปาดขางามแห้งยายมัด
ยายมัดมาเอา
เฮ้ยอันนั้นอ้วนอ่ะ
เอาจะเอา
ดูขามัน
มันเหหายากรุ่นดอกนึงจะเอาดอกนี้
เออ
ไปแค่บ้านวันนี้แค่เก่ง
เอายายมัด
อุ้ยมันตาดีมากเลยอะ
ลึกๆอุ
เห็นไหมมีประโยชน์นะเนี่ยมีประโยชน์นะเนี่ย
้ยไหนยายโชว์หน่อย
นี่ค่ะสวยมากเลยเนี่ย
ปาด กระลอกกระลอก อุ้ยนี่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 ยายมัดมาเก็บ
อันนี้กูก็ไม่เฝ้ากูเฝ้านะ
ยายมัด
อันนี้ใส่ถุงนี้ก่อนเดี๋ยวกู
เบื้องเนี่ย ดอกใหญ่มากเลยนะแต่กระลอกกินขาหมดเลยอ่ะ
เฝ้าน้ำกูอยากเห็นโมเมนต์ที่เขาเก็บได้
อู้เสียดาย นี่สวยงามเหมือนกัน เออ
อุ้ยเลิศกระลอกอ่ะ
สวยงาม <laughs>
มึงคือตาดีเถอะ
เห็นอยู่ป่ะนะ
ที่มันออกแล้วเด้
เออออกก็เอา
โอ้ออกก็เอามัน
อีกระลอก อีกระลอกกินอู้แต่เสียดายอีกระลอกไม่สู
สวยงามดอกนี้ perfect เอา
เฮ้ยดอกที่สอง
ว้ายเอาฟอนใจฟอนใจระวังเหยียบอุ้ยสวยมาก
ไหน ยาดอกที่สองนะแล้วก็เอาดอกที่สองเอาดอก
ใช่อุเลิศ
อู้นี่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 
ปาดยาย หนึ่งตรงนี้ชุกมากบอกเลย
กูก็เริ่มมันเบิ่งมันอันนี้ พิมพ์เห็ดอันนี้ เอาได้นะ
ได้ได้โอ้เก็บซะเด้อสนะเออปาด
ไหนไอ้ยายมอสอันไหนอีกไม่เห็น
เพอร์เฟกต์
แม่นวะแม่นบอกข้างในแน่เนี่ย
น่าจะมั้งเบิ่งอยู่ไสล่ะ
โอเวอร์แมนหา
อันนี้ง่ายดอกง่ายๆน่ะ
ไหน อีกระลอกอีขี่ม้า อีกระลอกไม่สู้
เอามือหยุมต้นโค่นตีนนะหยุมขึ้น เออ
ปาดขาลึกมากอะ
ปาดยายเคปาด
ปาดปันทำผัวกู
ปาด
คนนี้เขาชักลงมันเด้งเสียงเด้งตึกตึกคุณได้ขาอันนี้ไงไหม
ใช่ อันหากมันแล้วคุณไป
สวยงาม เออ สวยงามเบิ่งนี่พุ่นน่ะอยู่เงาไม้อีก โอ้ย หามึงเอ้ยกระลอกกระลอกกระลอก นี่
เขี่ยอันนี้
ที่หัว
พี่มึงเอาขานั้นอุ้ยขานั้นมีดอกหนึ่งนะพิมมึงเห็นดอกมันไปน่ะ
เห็นเห็น
อีพิมพ์เขาจะดูแจงติอ๋อขา
อยู่นะอยู่ เพราะว่ามันสีน้ำตาล
อย่าแลนอย่าเคมันจะเหยียบ
กูตื่นเต้น
อันเดในเงานั่นน่ะเออ นั่นแหละ
กูเห็นอันนี้แหละ
ทายเบิดละ
พิมพ์มาสิ
ปาดโอ้ยขาวมากยายเอาขอเก็บเนี่ยกูขอเก็บเนี่ยสู้มานี่โอ้ย
ป้าที่มันน้ำต้นนี่วะมันต้องเขี่ยนะเนี่ยพิม
เขี่ยได้แต่ต้องเขี่ยเบาๆเพราะว่าหัวมันจะหักป้าดสวยงามอวบๆขาวๆอ่อนๆเลย
ต้องระวังอ่ะ
เจออีกแล้วโอ้ยหักอีกแล้วกระลอกเอ้ยกระลอกเบิ้งพ่ออีกดอกหนึ่งกระลอกกัดเบิดพี่น้องโอ้ยโอ้ยเหลือใจเด้อดูโอ้ยเสียดายมาปาดกระลอกกินพี่น้องเออเสียดายเด้อนะแต่ก็ยังอ่อนๆจ้าได้อยู่ เห็นพอพี่น้องดอกนั่นสวยๆเลยโอ้ยพวกเนี้ยกระลอกกระลอกจัดการ เป็นตาหนายบางนี้กระลอกกระแลกกัดพี่น้อง ยังอ่อนๆ สวยงามจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า พุ่นพ้อเด้อเห็ด เพิ่นกรี๊ดเพิ่นพ้อเห็ด โอ้ย สวยงามยาย
ดูดอกมันสิ
ขามันกำลังอ่อนๆ เลย เพอร์เฟกต์
เออ เธอเดินไปเดินมาค่อยเห็นเนาะ
อวบๆ ใช่ มันต้องเดินเลาะดีๆ มันแนมยากอะ อุ้ย หัก
นี่ไงพี่ มันก็เห็นแล้วดอกนึง
เออ
ดอกค่ำสองค่ำ
ปาดหัก โอ้ย
น่าจะมาอีกอะ
โอ้โห
มันสุกได้
ปาด โอ้ย เสียดาย
เพราะอันนี้
สวยงามมากจ้า
3 วัน
มีแต่ดอกสวยๆ ขาอวบๆ ตันๆ เลยจ้า เบิ่งนี่ อ่อนๆ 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 ปาด อุ้ย ใหญ่แฮง
แบบ
ปาด สวย เอาเทียบกับแขนเจ้าตู้ยาย
ใหญ่กว่าแขน
ใหญ่กว่าแขน เออ สวยยาย
สวยไหม
ต้องมาถามนี่
กูเมียเพราะว่ากู
โอ้ย สวย
ผู้เฒ่า
ปาด พี่น้อง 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 ปาด หนึ่ง ปาด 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 สอง ปาด พี่น้อง ปาด สามดอก สี่ดอก ปาด ระวังยางเหยียบ ห้าดอก โอ้โห โอ้ย อันนี้เปื่อย อันนี้เปื่อยซ้ำพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ้ย งามแฮง งามแฮง โอ้ย
มันเสี่ยงติดนี่ นั่นมันเสี่ยงติด
โอ้ย อวบอ่อนๆ เลย
นี่ตุนะ
ปาด ตัวนี้คือหลายเถอะวะ พุ่นน่ะพิมพ์
ปาด ตัวนั้นเนี่ย
นี่ดิ เอ้า บ่เห็นในทีแรก
ตอนแรกว่าเห็นดอกมันจะหาหมู่กัน ถ้ามันขึ้นออกจากใบไม้กูค่อยเห็นเด้
แม่น ไม่ พอเห็นมันใกล้ๆ แล้วมันไปดูอันอื่นมัน
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเลย
ปาด อ่อนแฮง อ่อนแฮง
เฮาก็ไปป่าเพียนั่นออก
สวยงาม
กูเริ่มคิดถึงแล้วล่ะ
ให้เบิ่งเนี่ย
กูมากับสแนป
เอา มันก็ใหญ่ปานนี้ละหญิง
อย่าดูถูกดอกขี้ไห่เด้อ
ขาอ้วน
ดูดีๆ ไม่มีอีกไหม กูจะไม่อยากลงไป กูกลัวกูเหยียบ
ขาอ้วนมาก หัวหัก ปาด ปาด หักแหม ปาด ยาย ใหญ่มาก มือกำไม่มิดอะ รากอะ ปาด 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 ใหญ่จริง
หลายพังงามค่ะ นึกว่าสิบ่งามเนาะ
ปาด ใหญ่กว่าหน้าเห็ด ขาแบบใหญ่แฮงอะ เบิ่งมือกำไม่มิดอะ สุดยอด สุดยอด เบิ่ง เพื่อนร่วมเดินทางกำลังกลิ้งขะลงงงขะลงงงมาแหละ <laughs> สวยมาก สวยมาก เอาขอเก็บซะ โอ้ย หัก ปาด
ดอกนี้ก็เพอร์เฟกต์ บ่แพ้
เพอร์เฟกต์เลย ขึ้นในเงาไม้พี่น้อง โอ้ย หัวหักซ้ำ หัวหัก หัวหักพี่น้อง ขาวๆ อ่อนๆ เลยยาย อุ๊ย ปาด สวยงาม สวยงาม ขาสวยมาก
อันนั้นมันกลิ่นมัน
งามอยู่ งามอยู่ สวยอยู่ เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเนาะ
กระรอกมันฟัดหัว
กระรอกกระแต บ่จักสีมาอันนี้ ญาติอาหารกระรอก ญาติอาหารทาก <laughs> สวยอยู่ เล็ก อึ๊บ ได้อยู่ สวยอยู่ ขาเอาเปาะอะแปะ
เออ ตัวน้อย
ๆ งามอยู่
นั่นดิพี่ ใช่ไหมนั่น
งามงาม
เนี่ย ไอ้น้อยๆ ไอ้น้อยๆ ปกไว้อีกหน่อย
นี่ไง ฉันปกไว้อะ
อ๋อ มันยังไม่ขึ้นเลยน่ะ
ใช่ นี่ แต่อันนี้ได้อยู่
แต่จะขามันแหม
สวยงามอยู่จ้า อ่อนๆ เลย
พิมพ์ พิมพ์ มีอีกปะ
จังว่า
ได้แต่ขาคือกันนะพิมพ์
สวยกำลังอ่อนๆ เลย
ใช่ไหม
หาข้างๆ สิ ไปหาดู ให้ตาดี กูตาผู้เฒ่า
แต่ว่ามันดึก เอ้ย มัน
ตุ๊กตาล้มลุก
ไม่ค่อยเห็น
โอ้ย
ขา
งาม
ขาอ้วนๆ
งามเลยติ
สวยงาม
นี่ครับ อันนี้บ่เอาดอก อันนี้ปลูกไว้
เออ ปลูกไว้ ปลูกไว้
เอางัด ยายงัด
อันไหน
บ่ บอกยายเคนี่งัดใช่ไหม
งัดยากแท้
เออ สวยงาม สวยงาม
คนละดอก
ปาดฮะ
นี่ว่าแค่ยัง
สิไปเคลียร์ลองเบิ่งสันดีเดี๋ยวนี้
ดูล่ะ
เออ ไม่ใช่ อันนั้นใบไม้ กูก็ตาลายแล้ว
ปาด
ไม่ ไม่ ข้างหลัง
อุ้ย หากใหม่
มันจะเอาจะเอาจาง
อุ้ย แต่เวลามันอยู่แบบ
สวยงาม
แบบเป็นแปดมันก็
พุ่น หนึ่ง สอง สาม เออ เก็บ ขอเก็บหน่อย เห็นสามดอกไง
นี่สี่ มึงเห็นบ่นี่
เออ อุ้ย ปาดหนึ่ง
เอาไหมยายมัด เอาจะไปเก็บไป
เอารถ กูจะตัดขา แล้วกูจะหาน้ำ
มันลึกมากเลยเนี่ยอันนี้มัน
สอง สาม สี่ดอก ปาด อันนี้เท่ากันเลยอ่ะ อ่อนๆ เลย เอา มื้อนี้ก็ได้เห็ด 100 ดอกจ้า เห็ดผึ้งหวานๆ เห็ดผึ้งหวานๆ ว่าซั่น เห็ดผึ้งหวาน 100 ดอกจ้า มันหมานจ้า มันหมาน
เห็ดสวยๆ เหมือนคนสวยๆ นั่นแหละจ้า
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหน้าตาเห็ด ล้างออกมาแล้วขาวอวยสวยอยู่ มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ หนึ่งถาด อันนี้กำลังยำจ้า สองถาด สามถาดจ้า แล้วก็อันที่สี่ อันนี้สิบ่ค่อยงามเนาะจ้า อันหัวขาดขาขาดเนาะ เลิศๆ เก๋ๆ จ้า มันหมาน มันหมาน ไปอีก มื้ออื่นไปอีกพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ได้เห็ดผึ้งหวานแบบว่า เป็น 100 ดอกเลยนะจ้ะ มีแต่ดอกอ่อนๆ จ้ะแม่ มีแต่ดอกอ่อนๆ เปิดเห็นดอกใดก็กรีดกราดกันป่าแตกเลยจ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของพิมพ์จนจบเนาะจ้ะ จังใดคันมื้อหน้าพิมพ์ไปเก็บเห็ดอีก เดี๋ยวพิมพ์ถ่ายมาให้เบิ่งอีกเนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าไผยังบ่เคยเบิ่งวิดีโอพิมพ์ เพิ่งเคยเข้ามาเบิ่งวิดีโอแรกอะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ไปจ้า บ๊ายบาย